ผมสร้างตัวไปแล้ว ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะไอ้พ่อหนุ่มตูดขาว ไปเลย เปิดตะปู แอดเอ็ดออเอ็ดออด พ่อหนุ่มตูดขาวจะสามารถชนะไอ้บอสตัวนี้ได้หรือเปล่านะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ เดินไปไอ้นี่อะไรคิงคองเลย มาดิ นี่ไง โอ๊ยโอ๊ย ห้าวบ่ ห้าวบ่ เอาเมื่อกี้เราโดน damage ไปแล้วเหรอ เออ อะ เฮ้ย ทางไหนวะ อ๋อณพร หากางเกงให้พ่อหนุ่มมันใส่ก่อนได้ไหมเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย เองเป็นใครวะ จับฉันมาทำไม เองต้องการอะไร ไหนพี่ขอกระซวกหน่อยสิว้า บอหัว ตายไปซะมีกางเกงไหมเนี่ย ไม่เห็นมีให้เลยเอ้ย ขอกางเกงหน่อย ไม่มีอ่ะ ระบบป้องกัน ไม่จำเป็น โอ๊ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อปุ่มพังครับ เฮ้ยแย่แล้ว เออมา อันนี้ของ drop เปล่า ไม่ drop ลบเกมแล้วมาเล่นวิดีโอโหวิดีโอมัน เคยวนฟาร์มแล้วมันเบื่อจัดไปแล้วอะ เล่นธนูอะตอนนั้นอะ ฟาร์มอยู่ทะเลทรายอะ ฟาร์มทะเลทรายสักพักมาคนบอกทับไอ้เหี้ยกูยืนอยู่คนเดียวบอกกูทับ เลิกเลย มาจ้ามาจ้า พี่ครับ นี่ นี่ นี่ไง พี่ไม่ drop ของให้ผมจริงเหรอ โอ้ พี่ขี้งกจัด พี่ขี้งกจัดจัด วิ่งมาแล้วก็กระอ้าว นึกว่าจะกระโดด โอ้ย เฮ้ย คน จอยพังแล้วครับ อาร์ หนึ่ง กดไม่ได้ เออ เป็นชีวิตที่น่าสงสารปะ เกมนู้นก็ปวดหัวเกมนี้ก็จอยพัง เออตายซะ ขอของหน่อย ไม่ดรอปจริงดิ ขี้โกงเกิน ทักษะต่อสู้ แอล ที เออมามึงนี่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตี stealth นี่ไง stealth อืม ขอฟาดหัวเลยครับ โจมตีให้เสียหลัก อืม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  เออ ลิมมาริกา ไปบอสดีกว่า Let's go ซาวมันมาซาวมันมา sound engineer มันมา หลบ ฟาดฟาดโอ๊ยเจ็บนะเจ็บนะ หลบ ฟาดหลบ ฟาด ปั๊บ เบาะเขาให้เบาะเขาให้ sour cream อร่อยใช่ หลายๆคนก็ชอบ sour cream sour cream หัวหอม รสชาติของ ผลิตภัณฑ์เล ขนมที่แสนอร่อยเข้าได้นะครับ ไป โดด เดี๋ยวรอแซลมอนกับ How are you มานะฮะ ต้องไปคุยกับลุงป่าวะ คุยกับลุงก็คงจะดี สวัสดีครับลุง ผู้โมหมองเอ๋ยจงกระโดดลงไปเสีย โอเค โดดลงไปแล้วอ่ะลุงผมเพิ่งกลับขึ้นมาเนี่ย เปิดนะพร เอาละครับเรากำลังจะไปสู่ ลิมเกรฟ ดูตูด นี่คือตูดแห่งลิมเกรฟ ตูดของผู้ที่จะเป็นราชาแห่งเอลเดน เปิดประตู สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านข้ากลับมาแล้ว ดินแดนแห่งเอลเดนแห่งนี้เนี่ยข้าจะเป็นคนปกครองเองเนี่ยข้าแตะพรก่อนแล้วกัน อย่างแรกเลยที่ข้าจะปกครองนะข้าจะต้องพาตัวข้าไปหา กางเกงซะก่อนเป็นกางเกง มีไหมมีกางเกงซะหน่อยไหมสวัสดีครับ
Yes, come to the... Of course you
ข้ารู้นะมันเป็นแบบนั้นนะแต่น่าเศร้าใจเหลือเกินเจ้านะไร้หญิงร่างทรงใช่แถมไร้ชุดใส่ด้วย ไม่มีผู้นำทางไปอาจรับพลังแห่งรูแล้วไม่ได้รับเชิญไปโต๊ะกลมโต๊ะเหลี่ยมได้ไหมล่ะ
You are fated.
ตายไปโดยไร้นามเองอาจจะตายโดยไร้นามไหมข้าฟาดทีเดียวเท่านั้นแหละ เฮ้ยสวัสดีเจ๊ ไอ้นี่มันอยากลองของว่ะ ไอ้ม้าตัวนี้เมื่อกี้มันกระพริบตาใส่เราอะ อยากลองของว่ะ เฮ้ยข้าครั้งหนึ่งเคยเป็นราราชาแห่งเอลเดนแล้วนะ วู้ โอ้ มา วู้ฮู้ ฟับฟับ เออ เออ มันเป็นเพราะว่าข้าไม่มีกางเกงใส่เท่านั้นแหละ ไปสิ ข้าพร้อมจะเผชิญหน้าทุกสิ่ง และทำลายทิ้งทุกอย่าง หลบหลบ เอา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 เอ้ยเจ้าเออเอาโซนก่อน เออ นี่ไง หลบหนึ่ง หลบสอง กระโดดฟาดตีหัวแตก โอเค เออโอ้โห ตายเลยเหรอ ยัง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  ยังไม่ตาย โอ้เฟย ฟาบ ฟาบ เฮ้ come on เออ กูตัวลอยเลย เอาละครับข้าคือผู้ท้าชิง กำลังจะมาลอง สู้กับพี่เขา แต่อย่าเพิ่งลองเก็บก่อน หลบหนึ่ง ตีหนึ่ง หลบ โอ้ย หลบหนึ่งต้องตีได้หนึ่งสวย ต้องตีได้หนึ่ง หลบ หลบหนึ่งแล้วตีได้หนึ่ง โอเคหลบหนึ่ง ตีได้หนึ่ง ตีได้หนึ่ง โอเค หลบหนึ่งแล้วตีตีเออหลบหนึ่งตีได้หนึ่ง โอเค วู้ฮู้ เออ อย่าเพิ่งซ้ำ หลบหนึ่งแล้วต้องตีได้หนึ่ง นี่ไง ปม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  เออ ข้ายังไม่อาจแข็งแกร่งพอที่จะหารไปท้าสู้กับท่าน ข้าขอบวกลบคูณได้หรือเปล่าข้าหารไม่พอ มาสิไอ้ม้าทอง ยางเออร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 อ เออ มีคนเดียวเหรอ damage อ่ะเออ มันก็บอกว่าไม่ได้คนเดียวหรอกมีจากม้ากูด้วย เออ เออ ลาลาลาตึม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  Yo man Sup bro Yes bro Yeah โอ้ยมีความสุขเว้ย เออหลบได้หลบได้ แล้วแต่แล้วแต่พี่จะมายังไงจะตีหัวตีหัวม้าไปดิตีหัวม้า โอ้ยหูเล่นเงี้ย ถ้าแบบนี้ใครมันจะไปหลบได้วะ โอ๊ะ ยาหมดแล้วอ่ะ เออ สามทีเหรอสามที แล้วไงแล้วไง แล้วไง เออประมาท เออตายซะกู เดี๋ยวเจอแน่ เจอกูแน่ เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว ไม่มีกางเกงใส่เท่านั้นหรอกเว้ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้หนู <laughs> ไปละณพร ขอฟาร์มแป๊บขอฟาร์มแป๊บ เสริมพลังอาวุธ เออสวัสดีท่านพ่อค้าครับ ผู้มัวหมองแล้วก็ดูท่าทางเจ้าจะไม่ได้มีแผนจู่โจมข้าทางนั้นซื้ออะไรหน่อยไหมข้าอยากได้เกลือแร่สัก เจ็ดขวดนะข้าอยากจะเอามากินกระเป๋าเครื่องมือสวยงาม ฉันต้องการเปิดพร อย่างแรกเลยคือไปหาชุดใส่ก่อน ขอแค่เพียงมีชุดแห่งอัศวินเท่านั้นแหละเราจะสามารถกระทืบเจ้าม้าทองได้ เข้ามาสิ ไอ้คบเพลิง ไอ้คบเพลิงเจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใครน่ะ เจ้าอาจจะไม่รู้เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวข้าจะบอกให้ด้วยกระบองของข้า นี่ สิ่งที่เจ้าต้องรู้ไว้เลยคือดรอปกางเกงให้ข้าซะ แล้วข้าจะเลิกยุ่ง นี่ไง อุ้ย เอาละครับ เอาละเราได้ชุดละเราไม่เปลือยละ ทีนี้ ผมอยากได้กางเกงผมไม่ได้อยากจะได้ชุดเพียงเท่านั้นหรอกนะ กางเกงของข้ามันอยู่ตรงไหน กางเกงของข้ากางเกงกางเกงกางเกงของข้า นี่มันไม่ใช่กางเกง เจ้าเจ้าใช่หรือเปล่าที่ยึดกางเกงเข้าไว้นี่ นี่นี่นี่ หรือว่าเป็นเจ้ากันนะ เอาหมวกมาให้ข้าหน่อยสิ นี่หมวกไหมพรม ฟ้าบตีเข้าช่องท้อง โว้โอ้โหแบบ ไส้นี่คือบิดนะ ดาบของทหารพระราชานี่ใส่เลยแล้วกัน บางทีการที่เรามีกระบองมันอาจจะดึงกางเกงออกมาไม่ได้แต่ถ้าเรามีดาบเราอาจจะปาดกางเกงมันมาได้ก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องเอาดาบไปปาดกางเกงมันมาก่อน นอกจากกางเกงแล้วรองเท้าครับก็ต้องใช้แต่ว่ามันน่าจะรวมอยู่ในกางเกงนั่นแหละ ผมลืมไปแล้วนะ อืมอืมเออ ขอกางเกงหน่อย โอ้ยพี่เขาไม่ให้กางเกงเราอะ แต่อย่าว่างั้นงี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันมีทัพใหญ่ของไอ้พวกนี้อยู่ เราจะฟาร์ม แบบว่าสุดกูสุดโต่งนี่ โอเค นี่ไงหลบได้เฟย กระซวกเรียบร้อยตายซะ โอ้ยพี่ไม่ drop อะไรบ้างเลยเหรอ ถ้าไปตรงนี้เนี่ย ตายแน่ๆนะครับ จะกลายเป็นน่าเบื่อแทน เพราะงั้นเอ้ยตรงนี้ได้วะ มาดิมาดิ ขุนค้อนเหรอ ขุนค้อนสลังเฮ มา มามาเออขุนค้อนสลังเฮ นี่ไงเจอพูดไล่ล่ากางเกงหน่อย กางเกง hunter รู้จักไหม นักล่ากางเกงอ่ะ Come on Come on เฮ้ยเฮ้ย นี่เอ้ยโอ้โหอย่าเล่นหมาดิอย่าเล่นหมาดิ เกินไป สวบ ต้องสวบ สวบ สวบเข้าให้สวบเข้าให้กระดูกสัตว์น้อย ไม่มีอะไร drop เลยอะ เฮ้ยกระดูกสัตว์น้อยใหญ่นี่ โอ๊ยโอ๊ย จงเข้ามา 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 เอาละครับและนี่คือการต่อสู้กันระหว่างชายหนุ่มและสุนัขหมาป่าแห่งกองทัพ ดูกันว่า อ้าว หันตูดให้เราอย่างนี้ก็ เรียบร้อยสิครับ อย่าเมินหน้าหนีจากคู่ต่อสู้ของท่าน อาจารย์ของเจ้าไม่ได้สอนไว้หรือ หวังชื่อฟง เจ้าอยู่ที่ใดเล่า นั่นมันในตัวหัวหน้ามัน ผมจะต้อง นั่งนพรก่อน มันไม่มีเลยอ่ะ มันไม่ดอกกางเกงเลยว่ะ เอาเป็นว่านะตอนนี้นะคือเสร็จหรือยังเนี่ย จบหรือยัง <laughs> จบหรือยังแบบนี้จบหรือยัง เอาล่ะเรานั่งโดยที่ ไม่พอแล้ว เมลีน่ามาหาเราหรือเปล่า ใช่ปะ สวัสดีเมลีน่าขอโทษที่ไม่ได้พาทุกคนดู
Have you heard of the Finger Maidens?
cutscene นะครับ
They serve you.
ทว่ายามนี้หญิงร่างทรงไม่อยู่กับท่าน
I I can play turning runes into strength
แต่ข้าสามารถเปลี่ยนรูนให้เป็นพลังของท่านได้ด้วย
to aid you
ถ้าท่านถวิลหาวงแหวนเอลเดนแล้วก็คงเป็นประโยชน์ต่อท่านแน่
in your search for the
เอาล่ะ
You may go to the foot
ตอนนี้ข้าไม่ได้ถวิลหา
and set
วงแหวนเอลเดนอะไรทั้งนั้นล่ะ
some path I bequeath.
ข้าถวิลหากางเกงของข้า เจ้าพอจะมีกางเกงให้ข้าไหมล่ะ
Use it, it will some torrent treat him
ข้าเวลาไม่ต้องหรอก
My time let my
มันเป็นบาป
share them with me.
ปั๊บ
Your thoughts,
พลังชีวิตความทนทานความแข็งแกร่งเราต้องเล่นสเต็งนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราเอา
principles you would.
เล่นง่ายๆ คือเราเล่นพลังชีวิตก่อน ขี่ม้า เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราเป็นปัญหาอีกแล้วว่า ผมจำไม่ได้ อ๋อนี่ไง ขี่ม้าเราไม่ขี่ให้ดูดีกว่า ผมอยากดวลกับไอหัวหน้านั่นวะ มาดิ เฮ้ย แล้วมันเกิดใหม่อ๋อ อ๋อ เรานั่งพรนี่หว่า ผมลืมไปเลย โอเค มาดิ ท่านรู้จักกับร้านกางเกงที่ไหนหรือเปล่า หรือไม่ ขุนค้อนพิฆาตมาร ท่านมีกางเกงให้ข้าไหม ไม่มี บัดดี้ เย็นๆไว้ เย็นไว้ บัดดี้ เย็นไว้ บัดดี้ บอกให้ บอกให้เย็นไว้ บอกให้เย็นไว้ นี่ไง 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 วู้ฮู้พี่ผมขอกระซวกพี่หน่อยดิ พี่ไม่ดรอปมะเขืออะไรให้ผมเลยเหรอ พูดจนหมดแรง นี่ไงฟาด ฟาดฟัน ฟาดฟัน เฮ้ย เอ๊ะมัน ไอตัวประตูหน้ามันอยู่ตรงไหนวะ แบม นี่ไงตัวประตูหน้า เฮ้ come on อยากได้หอกอ่ะ มัน drop หอกไหมวะ เฮ้ย drop drop ของปะ เหมือน drop ของนะ โอเค เอาละ เราได้ลุ้น เราได้ลุ้น แบทแมน ไอ้เจ้าพวกแบทแมน ข้าคือซูเปอร์แมน มาท่า อะไรกันแกเอ่ยชื่อนั้นออกมาทำไมน่ะ นี่ นี่ นี่ไงแล้ว โดนกูซะ แล้วเราได้อะไร เราได้หินแร่ครับ เรา จบแล้ว โอเค ต้องไปณพรก่อนปะวะ แป๊บนึงนะ ขอไปณพรก่อน เอาแบบว่า safe safe ดีกว่า แต่เหมือนจริงๆแล้วมันจะไม่ต้องก็ได้ เอาละครับ แตะพรนะ ไม่ใช่แตะอัง จบๆไป จบๆไป กลับมาหากาบเอลเดนริง กลับไปที่เดสก์ท็อป